การปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นอำนาจโดยชอบธรรมของท่านนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวครับ พรรคเพื่อไทยพร้อม รับทุกการเปลี่ยนแปลง และเราเชื่อครับว่าไม่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจปรับคณะรัฐมนตรีอย่างไร ตัวตั้งก็คือพี่น้องประชาชนครับ แน่นอนครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้มีการผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับจะเห็นสมควรนะครับ ผมเรียนว่า ท่านนายกก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม ให้เหมาะสมกับเหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์โลกในปัจจุบันนะครับ ก็เรียกง่ายๆถ้าจะมีการปรับก็คงจะปรับให้เหมาะสมกับ สถานการณ์โลกในปัจจุบัน ให้สอดคล้องกับงบประมาณต่างๆ สอดคล้องกับปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นะครับ ส่วนมีการพูดถึงว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี โดยมีการสลับกระทรวงทบวงกรมหรือไม่ อย่างที่ผมเรียนครับ อันนี้เป็น สิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ผมเชื่อครับว่า พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล มีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรค จะเห็นได้เสียงโหวตนะครับ 322 เสียงที่โหวตเห็นชอบงบประมาณ การที่จะปรับกระทรวงทบวงกรมครับ ผมเชื่อว่า ท่านหัวหน้าพรรคในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรค ก็คงจะได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าพรรคร่วมทุกๆพรรคถ้าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี เพื่อ ให้คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารนะครับ ได้ เตรียมพร้อมที่จะ ทำงานหนักต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชน และแน่นอนครับ เราก็ยังหวังว่ารัฐบาลชุดนี้ เราจะเดินไปถึง สุดทางของ สมัยประชุมนี้นะครับ แล้วก็รอรับการเลือกตั้งในปี 2570 นะครับ ก็เรียนให้ทุกคนสบายใจนะครับว่า ท่านนายกจะ เป็นอำนาจของท่านนายกนะครับ ไม่ว่าจะปรับอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าก็จะ คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมในสถานการณ์โลกปัจจุบันครับ
ต่างกันนี่มันสะท้อนอะไรไหมคะความนิยมอะ
ผมว่าอย่างนี้ครับ ผมว่าความนิยมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าประชาชนอาจจะเป็นห่วง ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีของทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเอง แล้วก็วิกฤตสงครามต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เกิดความกังวล แล้วก็เกิดความ เคลือบแคลงสงสัยนะครับ ว่ารัฐบาลนี้จะสามารถนำพาประเทศนี้ไปได้หรือไม่ แต่ผมเรียนว่า